ระวังไม่มีคนดูคลิปวิดีโอถ้าไม่ใส่ Hashtag สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารกัน ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเพื่อนๆบอกว่า เอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีใครดูคลิปเราเลย คลิปเราหายไปไหนนะครับ เพื่อนๆลองดูว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยได้ใส่ Hashtag หรือเปล่า แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่ Hashtag เนี่ยคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยนะครับอาจจะถูกจัดหมวดหมู่เป็นหมวดหมู่ที่ไม่มีในระบบของ TikTok เพราะฉะนั้นการใส่ Hashtag จะเป็นระบบหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ TikTok เขาจัดหมวดหมู่คลิปวิดีโอของเพื่อนๆ อย่างเช่นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการสอนใช้ Hashtag อะไรการสอนอาจจะเป็นเรื่องสอนเรื่องอะไรใส่เรื่องนั้น หรือเป็น TikTok Uni อะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของการสอนแต่ต้องเกี่ยวกับแต่ใช้ Hashtag เนี่ยต้องตรงกับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำอย่างเช่นทำเพื่อนๆที่เป็นเชฟชอบทำอาหารก็อาจจะเป็นห้องครัว TikTok อย่างเงี้ยเพื่อนสายท่องเที่ยวก็อาจจะเป็น อะไรอ่ะ พาเที่ยว TikTok ไปเที่ยวกับ TikTok อะไรเงี้ยที่เป็นคำค้นหาที่มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับสายอะไรอีกสายรีวิว TikTok รีวิวรีวิวกับ TikTok หรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปดูต่อว่าเฮ้ยเขาใช้ Hashtag อะไรกันเนาะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูคร่าวๆนะครับว่าแล้วเราจะไปค้นหา Hashtag ยังไง แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่เพื่อนได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนได้โอเคไหมไปเริ่มต้นกัน ให้เรามาเริ่มต้นตรงนี้ กดเข้าไปครับ ค้นหา ค้นหานะครับ ค้นหาเข้ามาแล้วเพื่อนๆจะเจอคำนี้เลย เจอแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเหมือนที่ผมพูดไปเลยเขาเรียกเป็น Hashtag กระแส Hashtag กระแสเราเอามาใส่ได้เลย เราไม่รู้จะทำอะไร แต่ถ้าเกี่ยวกับอาหารอะห้องครัว TikTok แหละ มันต้องเป็นห้องครัว TikTok แหละเห็นไหมสายเที่ยวก็เป็น พาเที่ยวเห็นไหมหรืออะไรอีกอะไรอีกที่น่าสนใจ ที่เราแบบเอ้ยมันต้องใช้แน่ๆต้องใช้แน่ๆนี่อะมาต่อมาอาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่านี่เห็นไหม เกินปุยมุ้ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับเพลงหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นเพลงใช่ไหม เมื่อน้อง เป็นมิม อะไรเงี้ยมันจะมี Hashtag กระแสนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองหาดูซิว่ามันมี Hashtag กระแสอะไรอีกที่เราใช้ได้นะครับ ที่เราใช้ได้ นี่นะครับอ่ะหลายๆท่านชอบเรื่องนี้เห็นไหมพาเที่ยว TikTok พาเที่ยวก็เป็น TikTok พาเที่ยวสวนสัตว์ TikTok เห็นไหมเรื่องนี้ต้องดูเห็นไหมมันเป็น Hashtag กระแส ซึ่งเราสามารถใช้ได้ เพียงแต่ว่าคลิปที่เราทำนะครับมันเกี่ยวกับอะไร เราใช้ Hashtag นั้น และ Hashtag จะต้องใช้นะครับ Hashtag หลัก3 Hashtag ก่อนที่เป็น Hashtag หลักเลย อย่างเช่น ถ้าเราเป็น TikTok พาเที่ยว ไปเที่ยวกับ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่ ลงไปให้ครบแล้วก็ TikTok Thailand ถ้าเราจะใส่เราไม่รู้จะใส่อะไรก็ TikTok Thailand แล้วส่วนตัวผมจะใส่ Hashtag ที่ 4 เป็นของตัวผมเองก็คือใส่ Hashtag ชื่อของ ช่องตนเองทำไมเพราะว่าอย่างน้อยจะได้ดันช่องของเราให้มีอัตราการวิ่งผ่าน ของการวิวนะครับเพราะฉะนั้นเวลามีคนเข้ามาดูคลิปเราเยอะๆอัตรา Hashtag ของชื่อเราก็จะติดไปด้วย แบบนี้นะครับมีผลไหมมีผลอะไรมากไหมก็อาจจะไม่ได้มีผลมากแต่อาจจะมีข้อดีในส่วนของสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่เป็นโค้ชเป็นครูแบบนี้นะครับก็คือ search หาค้นหาก็เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือสามารถใช้ได้แล้วเราสามารถค้นหาในรูปแบบอื่นๆได้ก็คือให้เราเข้ามาจิ้มตรงนี้ เห็นไหมให้เราจิ้มเข้าไปพอเราจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะมีคำให้เรา พิมพ์แบบนี้นี่เห็นไหมให้เราพิมพ์สมมติว่าเราเป็นเกี่ยวกับอะไรครับแม่ค้าออนไลน์เราก็ใช้เลยแม่ค้าอ่ะเราลองเลือกแม่ค้าก็กดที่แม่ค้าพอกดที่แม่ค้าเสร็จให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือตรงนี้เห็นไหมครับมีคำว่า Hashtag เลื่อนไปเลย เลื่อนไปแล้วกดเข้าไปครับ พอเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วก็จะเจอ Hashtag แบบนี้เห็นไหมครับแม่ค้าเห็นไหมแม่ค้าออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้คำว่าแม่ค้าออนไลน์ นะครับแล้วก็แม่ค้าก็ได้เห็นไหมครับก็ใช้อย่างนี้ก็ได้ทีนี้นะครับคำที่ต้องห้ามหรือว่าเป็นคำที่ เขาห้ามใช้นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้เนาะคำไหนที่เขาห้ามใช้คือเขาพูดได้แต่เขียนไม่ได้อย่างแม่ค้าขายครีมอย่างเงี้ยนะครับคำว่าขายเขาห้ามเอามาพิมพ์ใช่ไหมครับแต่เราเขียนได้เพราะฉะนั้นหลายท่านบอกเอ้ย มันมีผลเหรอ ถ้าเกิดว่าเขามาตรวจแล้วเขาเจอนะครับว่ามันมีคำต้องห้ามอยู่ในนี้ แล้วคลิปเพื่อนๆเนี่ยมียอดวิวน้อยลงไลฟ์สดมียอด ดูน้อยลงนะครับให้ลองมาดูคลิปเหล่านี้ว่ามี Hashtag ต้องห้ามเหล่านี้ไว้หรือเปล่าบางคนไปใส่ Hashtag เบอร์โทรไปใส่ Hashtag LINE ID ของตัวเองไปใส่ Hashtag แบนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปใส่ Hashtag คำต้องห้ามนะครับหรือไปใส่ Hashtag ที่มันเกี่ยวกับ การผิดกฎชุมชนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้เป็นบริบทนะครับว่าเขาห้ามใส่เราก็ต้องไม่ใส่อย่าไปบอกว่าไอ้คนนั้นทำได้คนนี้ทำได้ เราไม่ทำคลิปเราก็จะวิ่งและเราไม่ต้องไปนั่งซ่อนคลิปเมื่อเกิดมีปัญหาหลายๆคนต้องไปนั่งซ่อนคลิปเนาะโอเคไหมทีนี้เรื่องของการใส่ Hashtag เราก็เลือกใส่นะครับอันนี้คือแนะนำให้ลองดูแบบนี้เฉยๆเหมือนแบบห้องคนทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรห้องครัวใช่ไหมห้องครัวเมื่อกี้ทำอาหารทำอาหาร ทำอาหารอ่ะ เราดูซิมีอะไรทำอาหารเราก็ค้นหาเลยทำอาหารก็กดค้นหาไป แล้วเราก็ไปดู Hashtag แล้วเราก็ไปจิ้ม Hashtag ที่เราต้องการเห็นไหมครับแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ย Hashtag การทำอาหารเนี่ยเขาใช้อันไหนกันเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีไม่ใช้ชื่อเดียวกันนะแต่มีอัตราการเห็นไม่เหมือนกันเราต้องไปเลือก Hashtag ที่มีการดูเยอะๆก่อนเห็นไหมครับมีการดูเยอะๆทำอาหารง่ายนิดเดียวเห็นไหมครับเนี่ยทำอาหาร ง่ายๆหรืออะไรเงี้ยแต่สมมุติว่าเราอยู่ในหมวดหมู่ทำอาหารญี่ปุ่นเราก็ต้องไปเลือกอาหารญี่ปุ่นทำอาหารกินเองทำอาหารทานเองเห็นไหมทำอาหารทำเองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเพราะฉะนั้นพวกนี้เพื่อนๆต้องมาลองค้นหาไม่ต้องรีบนะครับค้นหาแล้วก็ไม่ต้องรีบแล้วเราก็จดเอาไว้เวลาเราไปใส่ Hashtag ในคลิปวิดีโอของเรานะครับก็จะได้ทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีคนค้นหาแล้วก็มีคนแล้วก็ผ่านฟีดของเพื่อนๆของเราได้เยอะยิ่งขึ้นทีนี้ก็จะไปดูเรื่องของการลงคลิปวิดีโอนะครับว่าเราจะไปลงคลิปวิดีโอตอนไหนก็คนลงคลิปวิดีโอ3ช่วงเวลาก็คือช่วงเช้าใช่ไหมครับช่วงเช้าก็6โมงเช้าถึง9โมงเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันก็11โมงถึงบ่ายโมง ช่วงเย็นก็16นาฬิกาถึง21นาฬิกาแบบนี้เราก็ไปเลือกลงเอาแล้วแต่อย่าลงถี่ๆเพราะว่าผมเคยลงถี่ๆแล้วโดนเหมือนว่าเราเป็นบอทเพราะฉะนั้นก็วันหนึ่งก็ลง3คลิปก็ได้แต่ลงห่างกันเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆโอเคไหมอย่าลงถี่พอลงถี่ปุ๊บเราโดนกลายเป็นบอททันทีเนาะวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการค้นหานะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องของการใส่ก็ไม่ได้มีอะไรเวลาเราใส่คอนเทนต์ในคลิปวิดีโอให้เราใส่ข้อความให้เรียบร้อยก่อนอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะทีนี้วิธีการใส่ Hashtag นะครับเพื่อนๆเวลาเราทำคลิปอันนี้คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับ Hashtag ผมก็จะใส่อันที่เกี่ยวข้องก่อนเลยแต่ว่าเราต้องใส่คอนเทนต์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนส่วน Hashtag เนี่ยเรามาใส่ตอนช่วงท้ายก็คือ Hashtag นะครับ นี่ Hashtag แล้วก็ Hashtag ผมเป็นแนวสอนผมก็จะเป็น Hashtag ยูนี้อย่างเงี้ยนะครับแล้วต่อไปถ้าเราจะใส่ไม่รู้จะใส่อะไรเราก็ไปใส่เป็น อะไร Hashtag TikTok Thailand นะครับ อ่ะเนี่ยเราก็เลือกใส่ Hashtag TikTok Thailand ก็ใส่ลงไปทีนี้ผมอย่างที่ผมบอกคือผมก็จะใส่ Hashtag เพิ่มอีกอันหนึ่งเป็น Hashtag ชื่อของผมเองนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับผมก็จะใส่ Hashtag ชื่อของผมเองลงไปด้วยถามว่ามีผลยังไงอย่างที่บอกไปนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยเวลาเราใส่อย่างสมมติว่ามันมีคำว่าออนไลน์อยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีคำเกี่ยวเนื่องหรือเกี่ยวข้องแล้วมีคนเข้ามา search เจอหรือว่าเรามีทีมงานหรือว่าเรา มีคนมาเรียนกับเราเงี้ยเขาก็จะได้ค้นหาเราเจอเห็นไหมแฮชแท็กอันนี้ที่ผมทำมาได้ประมาณณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยประมาณ34วันนะครับแฮชแท็กขึ้นมาประมาณนี้เราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับมีผลหมดเลยนะก็ใส่ไปนะครับเพื่อนๆโอเคไหมหลักการใส่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ ลองใส่กันดูพอเราใส่เสร็จปั๊บแล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยเราก็กดโพสต์ไปเลยพวกนี้ไม่ต้องแนบ อะไรที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขายสินค้าเพื่อนๆไม่ต้องแนบลิงก์สินค้านะ โอเคไหมโอเคไหม นะครับอ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก่อนจบก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity 88 อย่าลืมใส่ Hashtag ถ้าต้องการให้มีคนดูคลิปวิดีโอของเรา ไปแล้วครับสวัสดีครับ